สวัสดีจ้าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกๆคนเด้อ ยายนงมาแล้วเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วฝันแล้ว มาแล้วฝันแล้วก็เลยว่า ลงให้ลูกให้หลานมึงกันนะฟังกันนะให้เขาเป็นแนวทางว่าซั่นดอก ฝันแล้ว อดว่าได้อดว่าได้ อดว่าได้ก็เลยมานะ
ขึ้นฮอดไหม
คือทอดหลายคือทอดลูกทอดหลานโอ้ยคือทอดลูกทอดหลาน อดว่าได้ไปกันนะอะไรมันลงมาเลยตัว ลงใส่โทรศัพท์เลย <laughs> ไงเอ้ย ฝันเลยดิลูกหลานเอ้ย ผู้ใดเปิดเบิ่งเด้อได้เลยดิฝันแล้ว โอ้ยพวกหมุนก็อยู่บางกอกพวกบอกก็อยู่ พี่น้อยอยู่ ทางวันนอกวันหน้าพี่น้อฝันเนาะ
บอกมันย้าย
มันเพิ่งบอกกันมันย้ายนกนี่เนาะ
ผู้มนก็อยู่บางกอกผู้บอกก็อยู่บ้านนอก ผู้บอกมันย้ายมันย้ายกับฝันหมด
ย้ายกับฝัน
ไป
บอกให้ลูกให้หลานฟัง เอาไปเป็นแนวทาง
ตลาดก็บุญไป
หาเทีย มีบุญวาสนาหามันถือหามันโทมเด้อลูกเด้อซื้อเบิ่งหามันโทมเนาะ
เอามันท่วม มันท่วมเนาะ
มันก็บอกว่าถือแล้วจะออกตัวไหนยายก็บ่รู้จักคือกันนี่ว่ายายฝันซื่อๆเด้ ยายฝันก็มาบอกให้ฟัง ฝันนี่ว่าแต่นอนลงฝันเลยยายเนี่ยมันฝันดีก็แต่สมองมันเป็นจังได จันว่าบ่ได้นอนยังว่าฝันหลายนะ <laughs> ฝันหลายยังว่าบ่ได้นอนโอ้ย ฝันหลายจนศูนย์ในเจ้าของเนี่ยศูนย์ในเจ้าของนี่
ตาฝันเลย
ว่าถ้าหลับตาลงนี่ จึงว่าศูนย์ในเจ้าของนี่ยายนะฝันคักหลาย ก็มันมีคนมาบอกกันละบอกเลขบอกหยังละ มันก็มาบอก ว่าเป็นยังไงเลยยังวะ สมัยนี้สมัยโควิดเนาะลูกเนาะ ยายก็สิบอกให้ฟัง ยายฝัน สมัยนี้มันใส่เงินดิสมัยแต่ยายบ่ได้ใส่เงินดิ มือละสลึงก็บ่หมด ขนมกินก็บ่มี
หลอดล้น
ไปกินบักซีดาน้อยอยู่ทงพุ่น ขนมกินก็บ่มีดิแต่แกเอ้ยหาขนมกินบ่มีไปกินบักซีดาน้อยไปกินหมักต้องแรง กินหมักก้นคกอยู่ทงนาพุ่น กินหมักเล็บแมวอยู่ทงนาพุ่นดิแต่แก หาขนมสิกินบ่มีดอก
หมาคอมรอ
หมัก
ลองคอหมด
ก็รอเคลียน้ำทงน้ำทาพุ่นล่ะทุกมื้อนี่โอ้ยเขาซื้อกินฮอดไว้จักซื้อเขาซื้อมาฮอดไว้จักซื้อลูกหลานซื้อมา มันสู้ซื้ออิหยังมาล่ะสู้ฮอดไว้จักซื้อนำเขา ยายเอิ้นแต่ขนมปังอิหยังยายเอิ้นขนมปังหมด โหลหลายเขาว่า โอ้ยกูโหลอยู่สูขี่ม้าเป็นคือกูบ่สนอก แต่แม้ตะกี้ยายขี่ม้าพุ่นแหล้วไปนาไหม ไปตลาดก็ขี่ม้าไปนาก็ขี่ม้าตะกี้มันมีรถเนาะ สมัยตะกี้ โอ้ยสมัยตั้งแต่โคกหลายๆไปตลาดสารคามเนี่ยโอ้ยเป็นโคกไปเลย เป็นโคกไปพูนมีแต่โคก มีตลาดออมซอมมีหน่อยๆ ยายฝันหน่อยดิลูกเอ้ยยายสิบอกฟังเด้อยายไปอยากบอกโดน ยายฝันว่า มันมาไปยังบุแล้วไปเห็นเด็กน้อยเด็กน้อยพอทราย
ทุ่งนา
เด็กน้อยพอทรายมันล่ะ เอิ้นมาหาเห็นพอ เห็นแตาหนามันดอกเห็นแตาหนา ก็ยังเด็กน้อย หนามันม้วนเด็กน้อยว่าง5 ปีนี่ล่ะ ยายนะ676นะว่ามันว่า676มันบอกสองเทียเลยเสด็จเลยยายเสด็จขึ้นเลย พ่อบอกแล้วยายเสด็จตึ้งขึ้นเมียเลยกันก็สั่นจำว่าได้ พ่อบอกสองเทียแล้วเสด็จขึ้นเลย เมียเลย เมียขึ้นจำแล้วเลยไปเขียนไว้ดิบัดนี้ยายเขียนไว้ย่านลืม เขียนไว้ลูกขึ้นมาเปิดไฟเขียนไว้ โอ้กูได้ กูสิไปร้องมึงกันนะสิร้องมึงไอ้ดอกงวดเนี่ย ซื้อให้มันเป็นเด้อล่ะ ยายบอกแล้วซื้อให้มันเป็น หามันถือ พอได้ไปเป็นแนวทางเด้อลูกเด้อ รัฐบาลมันลอตเตอรี่หลายอยู่ดอก มันหลายยังหลายมืออยู่จะว่าสิออก หามันถือรางวัลที่หนึ่งหามันถือสามตัว
เจ้าว่าหยังก็ยายน้อย
สองตัวหมดนั่น ซื้อให้มันเป็นคิดเบิ่งคักๆ คิดเบิ่งคักๆแปลคักๆแปลใส่676มันว่ามันเป็นเลขหาบ งวดเนี่ย งวดวันที่16 กันยายนมันเป็นเลขหาบ มันมาบอกมันเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยเขาใส่
เพราะว่ามันเป็นไงบ่
ฝันเราแล้วเราจะเดือดตึงขึ้นเลยไหมเมียขึ้นเลยไหม นี่ตอนนี้เด้อหลานเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ย แม่ก็ฝันจังซี่ล่ะโง่ฟัง หาที่มันถือก็ถือว่าเขาก็ โอ้ยมันดีแท้ที่แก้ขัดแก้จน เขาได้จูงหัวลูกหัวนางอยู่ดี มันถือเป็นเงินเทวดาเนาะ เงินเทวดามีโชคมีลาภเด้อลูกเด้อพากันถือให้ปัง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 เด้อลูกเด้อปัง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 ให้พากันถือ ให้พากันได้สมัยโควิดเนี่ยโอ้ยตอนแรกตุน ตอนแรกตุนไหน ถือแน่แม่สาธุสาธุให้ลูกหลานเนี่ยเด้อ เป็นยำบุญนะเด้อลูกให้หลานถือสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ลูกหลานถือเด้อ ไปเหยียบไว้มันปังปังเลยเด้อ ลูกหลานถือ คลิปนี้มีเท่านี้นะลูกเอ้ยหลานเอ้ย ยายก็ว่าฟังจังซี่ล่ะ สวัสดีจ้าลูกหลาน